ตามชายแดนมีชนเผ่าหลากหลายไม่ทราบสัญชาติ มีวัฒนธรรมแตกต่างกัน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้ชนเผ่าเหล่านี้มีสำนึกเป็นคนไทย ได้เรียนรู้ภาษาไทย ภูมิใจอยู่ใต้ร่มธงไทย และรักษาวัฒนธรรมของตนเองได้
ภูมิใจมากครับพระองค์ทรงมีเมตตาให้พวกผมมาเรียนตั้งแต่เด็กเราเปิดโรงเรียนให้พวกผมที่บ้านหมู่บ้านนี้ครับ ที่ไม่มีพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนี่ผมก็ไม่มายืนถึงโอกาสนี้ก็รู้สึกดีมากครับที่ได้กลับมาทำงานที่บ้านตัวเอง แล้วก็ได้ช่วยเด็กที่แบบอ่านหนังสือไม่ออกพูดไทยไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็จะได้ช่วยพูดไทยได้เขียนอ่านหนังสือออกก็จะได้ออกไปเรียนข้างนอกจะได้อนาคตจะได้ไปสูงครับ
ผลสำเร็จณปัจจุบันนี้เรา สร้างผลิตผลก็คือเด็กนักเรียนของเราศิษย์เก่าของเรานะครับที่เรียนกันมาแต่รุ่นแรกๆนะครับได้เป็นครุทายาทนะครับโดยสายพระเนตรที่ก้าวไกลของพระองค์ท่านลูกศิษย์ของเรานะครับที่เราได้สอนเขาแต่เล็กๆนะครับเราไม่คิดว่าวันหนึ่งนะครับเขาจะได้เป็นครูตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเหมือนกับเรามายืนเคียงบ่าเคียงไหล่นะครับเพื่อสั่งสอนรุ่นน้องเขาต่อไปนะครับนี่แหละคือความภูมิใจที่สุดในชีวิต
การที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้เยาวชนในถิ่นทุรกันดารเรียนรู้ภาษาไทยและวิชาการอื่นๆ ทำให้ชนเผ่าเหล่านี้มีสำนึกเป็นคนไทย ศึกษาต่อและพัฒนาชีวิตตนเองได้